ก็ขอกราบสวัสดีนะครับหรือเกมเกมในเรื่องเพจการวันนี้เช่นเคยนะครับ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้ไม่มีอะไรเยอะมากเลยครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำทุกคนในการที่ทุกคนยังไม่ได้รู้นะครับ ว่าเขาคือใครเอามาจากไหนอะไรอย่างนี้
Young nigga from the 9-1. Switch that over, that's the young blonde. I was at the West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck.
มาครับมาครับมาครับมาแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวเลยครับคุณคือใคร โอ้ผมคือด็อกเตอร์นะครับ แต่ไม่ต้องรู้ชื่อจริงผมหรอก ด็อกเตอร์นะครับที่ทำงานในบริษัท Skibidi Toilet โอเคครับ คนต่อไปมาครับ ง่วงเหรอ ตุยไปแล้ว อ๋อ ว้าว ความจริงผมมีขาอยู่สองขานะครับ แต่ว่าผมโดนไอ้นี่หักขาไป ผมคือพ่อของไอ้กรีนะครับผมเอื้อเอื้อ เรามาเป็นแก๊งอะ เราเป็นแก๊ง แก๊งอะไรครับเนี่ย แก๊งอะไรครับเนี่ย ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีบทไหนเนี่ย ผมชื่อสมชายครับ เอ้ผมชื่อเด็กเกรียนครับ เด็กเกรียน อ๋อผมชื่อเด็กเทพอะ ไม่คนเดียวอยู่แล้ว สวัสดีครับคุณคือใคร ผมคือกัปตันนะ กัปตันของแต่ผมข้อมูลผมจะไม่ถูกเปิดเผยอะไรขนาดนั้น แต่ผมแค่บอกว่าผมจะเป็นกัปตันแบบแน่นอนนะ 100% เรามากันเป็นคู่ครับ เพราะว่าเราไปเจอกันที่ สระบุรีอ่ะคุณไปทำอะไรที่สระบุรี ผมไปหาม้า ผมไปปีนเขา มีเขาที่นั่นด้วยเหรอ มีสิ เขาเอเวอเรสต์อะ ชื่อผมอาจจะคล้ายๆคนอื่น ยังไม่เปิดเผย แต่ตอนนี้เป็นนักปีนเขาที่สูงที่สุดในโลก เฮ้ยเห็นแล้วทำไมไม่เรียกเราเข้าไปอ่ะ ยังมีคนข้างนอกอีกเพียบเลยนะลืมคิวเหรอเนี่ย ผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบกดแชร์ ใครชอบมากๆกด subscribe ชอบแบบมากมากกดตามที่ใช่ไหม แล้วอย่าลืมกดแชร์เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ไปทั่วโลกเลย แล้วสวัสดีขอกูดบายคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นๆ แต่ว่าก็มีใจความนะครับผม บาย